กลับมารับงานแน่นเหมือนเดิมหรือยังไงคะแม่
ใช่ค่ะก็ ช่วงนี้มันคงอาจจะเป็นช่วงเบาๆลงบ้างแล้วที่แบบดูไม่น่ากลัวไม่อันตรายมากขึ้นอ้ำก็เลยออกมา ทำงานบ้าง
เออ แฟนๆก็จะได้เห็นหน้าตาพี่อ้ำบ่อยขึ้นในสื่อ
ใช่ค่ะ
คิดถึงไหมคะพี่อ้ำบรรยากาศแบบนี้
ก็คิดถึงค่ะ
ยังกังวลอยู่ไหมเพราะว่าได้ข่าวว่าเอ้ยเราค่อนข้างกังวลเรื่องโควิด
เออ
กังวลมากังวลมากเลยค่ะก่อนมานี่ก็ตรวจใหญ่เลย
มาก
เออ
ใช่ค่ะก็กลัวคือเรากลัวว่าเราจะทำให้ทุกคนติดด้วยเพราะบางทีเราถ่ายรูปหรือว่าสัมภาษณ์บางอย่างเราต้องถอดแมสออกใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เรากลัวมากกว่าว่าจะเป็นต้นเหตุเราก็พยายามตรวจ ATK นี่ตรวจวันเว้นวันเลยนะ
เออ
PCR เมื่อวานตรวจมาแล้วก่อนมาแล้ววันที่6ก็นัดตรวจอีกรอบหนึ่ง
อืม อืมมันมีผลกับร่างกายเราบ้างไหมพี่อ้ำอย่างเช่นบางคนเขา ATK บ่อยก็เลือดออกบ้างอะไรบ้าง
ก็ประจำค่ะแต่ก็มันก็ชินแล้วจากตอนแรกที่แบบว่า น้ำตาไหลตอนนี้มันก็ดีขึ้นแค่จั๊กจี้อะไรเงี้ย
เออเริ่มแบบแข็งแกร่งบูถูแข็งแกร่งละ
ใช่ค่ะมันจนชินแล้วอะ
เอออย่างต่อจากนี้คือยังจะมีงานแบบ ออกมาเรื่อยๆอยู่ไหมคะพี่อ้ำคะ
ก็ยังไม่ได้รับอะไรเยอะมากอะนะคะ
อืม พี่อ้ำต้องเลือกจากอะไรคะต้องเป็นแบบพรีเซนเตอร์เท่านั้นจะออกมาหรือยังไงคะเนี่ย
ก็รอดู อย่าให้พูดเลย <laughs> ออกมาแบบที่จำเป็นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ
อืม
เห็นช่วงนี้ก็ฟิตหนักมากร่างก็จะดูเล็กลงเยอะมาก
อืม
น้ำหนักลดลงเยอะมากอะค่ะออกกำลังกายอาทิตย์ละ3 รอบอย่างเงี้ย
อันนี้คือตั้งใจที่จะแบบว่าปั้นหุ่นหรือยังไงคะพี่อ้ำคะ
คืออ้ำรู้สึกว่าไอ้โควิดปีแรกนะอ้ำอ้วนมากเลยเพราะว่า อ้ำอยู่บ้านก็กินแล้วก็นอนแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆอ่ะก็ดูหนังกินนอนชีวิตมันเป็นแค่นี้เองจริงๆเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเราอ้วนแต่ตอนนั้นคือมันอยู่ว่างแต่เราไม่สามารถเอาใครเข้ามาในบ้านได้เพราะมันน่ากลัวไงคะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันต้องดูแลตัวเองบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่า เออ มีการจ้างแบบเทรนเนอร์จริงจังมาแบบดูแล่
ใช ค่ะ
เอออันนี้คือ3 อาทิตย์ต่อวันนี่คือมีลงไปกี่โลคะพี่อ้ำคะเท่าที่ผมตั้งแต่ทำมา
อุ้ยอ้ำเล่นมัน อืม ลงจากที่อ้วนมากๆก็ โอ้ยหลายโลอ่ะหลายโลค่ะ
เออ
จนคนทักรู้ไหมแบบอุ้ยพี่อ้ำคะตัวเล็กลงเยอะมากผอมๆอะไรแบบเนี้ย
ตัวเล็กลง
เนี่ยชุดที่อ้ำซื้อมายังไม่ใส่อ่ะตอนนั้นมันพอดีอ่ะ
หลวม เออ
มันหลวมขนาดนี้เลยอ่ะ
เออ
คือผอมที่สุดแล้วนะเท่าที่เคยเห็น
ไม่ไม่ไม่ช่วงหมาตายนานแล้วนั้นผอมกว่า
เออเออเออหลายปีที่แล้ว
เออ
อันผอมกว่า
อืม
จะลงอีกไหมหรือว่าเอาแค่นี้ละพอละ
ต้องเพิ่มแล้วค่ะเพราะหน้าอ้ำตอบหน้าหล่นหน้าตอบ
เออ
เนื้อมันหายคือเห็นปะคะมันผอมลงมันก็เลยตรงเนี้ยมันก็จะเล็กลงอย่างเงี้ยแต่บางคนอาจจะชอบหน้าเล็กแต่อ้ำเป็นคนชอบหน้าใหญ่
อืมอืม อ๋อ
ให้ดูมีน้ำมีนวลนิดนึง
ใช่ค่ะ
เอออันนี้คือมีตั้งใจจะแบบให้มีกล้ามเนื้อหรืออะไรใดๆอย่างนี้ไหมครับพี่อ้ำหรือว่าแค่แบบเอาแค่สุขภาพ
มีกล้ามอ้ำไม่ชอบกล้ามมากอ้ำบอกเทรนเนอร์เสมอเลยบอกน้องแอนกับน้องเมงว่าไม่เอากล้ามไม่เอาเยอะนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาแค่นี้กำลังดี
แข่งกับพี่เอพี่เอนะเขาก็ผอมจังเลยอ่ะคนนั้นอ่ะ
เออ
พี่เอก็แนวตีแบด เขาตีแบดทุกทุกวัน
เออ
ค่ะ
หรือว่าพี่เอเป็นส่วนหนึ่งทำให้เราแบบว่าเอ้ยต้องไอ้นี่ไหมครับเพราะว่าเขาผอมลงผอมลงอย่างเงี้ยค่ะพี่อ้ำ
ก็ไม่ได้ส่วนหนึ่งแต่เห็นแล้วเขาแล้วก็รู้สึกว่าเออเราก็ต้องไม่ปล่อยตัวนะขนาดเขาแบบ เคยอ้วนมากๆอ่ะเขาผอมลงมาได้อย่างเงี้ย
เออ
เราก็ต้องทำได้สิเราแค่ลงแค่ขอลงแค่2-3 โลเองอ่ะไม่ได้มากจริงถ้าเราอดขนมหวานอ้ำก็ผอมแล้ว
เออ
แต่ถ้าผอมแล้วมันจะกลัวย้วยไงมันไม่ได้ออกกำลังกายนี่ก็เลยพยายามออกกำลังกายค่ะ
ค่ะแล้วแผนที่อันนี้พี่อ้ำบอกว่าจะเพิ่มน้ำหนัก อีกนี่คืออยาก
โลเดียวพอค่ะ
โลเดียวพออยู่แล้ว
ไม่ได้เยอะ คืออ้ำลงหลายโลก็ไม่ได้ลง สิ่งที่หล่นคือหน้าตอบก่อน
อ่ะ
อืม
คอแขนไอ้ช่วงล่างเนี่ยกว่าจะลงนานมากเลยค่ะ
เออ อ๋อ
ก็ไอ้แค่โลนึงเนาะขึ้นมา
โลเดียวพอค่ะ
อืม
อย่างนางแบบรุ่นน้องเป็นไงบ้างคะตอนนี้ฮอตมากเนอะ
เผ็ดมากเขาฮอตมากเขา
ค่ะ
ฮอตจริงๆค่ะตอนนี้ต้องยอมเขาค่ะ
เออ
เขาไม่
ต้องสลับตำแหน่งแล้วไหมพี่อ้ำว่าเออเดี๋ยวไปดูแลเขาแทน
เราจะต้องหลีกทางอ่ะ ทุกวันนี้ก็ดูแลเขาอยู่นะคะ เขาคิดอยากจะโชว์อย่างเดียวแต่เขาไม่คิดอย่างอื่นเลยค่ะ ทุกวันนี้ก็ดูแลเขาอยู่ค่ะนางแบบคนนี้ค่ะ
เออมีปลาไหมพี่อ้ำแบบว่าโอ้ไปเยอะแล้วนะเริ่มเยอะแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม พอแล้วเรา
ไม่มันเป็นความสุขของเขาอะเนาะอะไรเงี้ยเขาอุตส่าห์ลดขนาดนี้เราเข้าใจอะว่าแบบความตั้งใจของคนคนหนึ่งที่อยากจะผอมขนาดเนี้ยแล้วเขาสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออ เออ
เขาเอาชุดของเราไปใส่ด้วย
อืม
ใช่ค่ะแต่ชุดตัวนั้นอ้ำใส่ไม่ได้นะเพราะอ้ำหลวม
เออ
อ๋อ เอาไปเยอะไหมคะพี่เอเอาชุดพี่อ้ำไปเยอะ
คือปกติพี่เอเขาจะเวลาที่อ้ำไปขายของ
อ่ะ
เปิดท้ายขายของอะไรเงี้ยค่ะอ้ำจะเอาเสื้อผ้าไปลดถูกๆแต่พี่เอเขาขอซื้อทั้งหมด
อืม อืมอ๋อเขาไม่ได้ไป
ไปขายละคร
เออ
อ๋อ
ก็ไปถ่ายละคร แต่บางชุดเขาเก็บไว้เองอะไรเงี้ยค่ะก็เอาไปใส่ก่อนแล้วค่อยไปถ่ายละครเงี้ย
อ๋อ แต่ว่าเขาชอบเหมาชุดเรามาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ไม่ค่ะเพิ่งรอบ ละครหลังๆนี่เองค่ะ
อ๋อ เออ
เนาะ
มีชุดไหนเขามีอุปสรรคหรือปัญหาในการใส่ไหม
เขาติดแค่ตรงนี้เพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายไม่เหมือนกันตรงนี้เขาอาจจะไม่รู้สึกหรือเปล่าลองให้เขาหันหลังสิจะมาบอกว่าใส่ได้เป็นไปไม่ได้
เออ
แต่หลังๆเขาก็เริ่มมา
สะโพกอะเขาได้ค่ะ
อืม อืม
เพราะสะโพกอันมีสะโพกเขาสรีระผู้ชายไม่มีสะโพกขนาดนั้นไง
พอเขา
อ๋อ
แต่ตัวเขาไม่ได้หรอกข้างบนแล้วอันนั้นไซส์ใหญ่
ใส่เขามา บัฟเราไหมคะพี่อ๋อเขามาแบบอวดไหมคะพอใส่แล้วแบบว่าใส่ได้นะอะไรในโซเชียล
เขาไม่เห็นข้างหลังเราเห็นข้างหน้าเขาก็อวดค่ะ
เออพี่อ้ำตอนนี้พี่เอเขาเรียกว่าเป็นดาราแล้วมีงานพรีเซนเตอร์เราไถ่เงินเขาหนักกว่าเดิมไหมคะ
จริงๆต้องไถนะเพราะเขาไม่เห็นจะดูแลอะไรเลยอะเราต้องดูแลเขาด้วยนะเนี่ย
คือขายงานเราน้อยลงขายงานตัวเองเยอะขึ้น
เขาบังคับให้เรารับงานเพื่อเขาจะรับด้วยไง เขาบอกไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่รับเดี๋ยวลูกค้าไม่เลือกต้องรับนะต้องรับ
ขายคู่ขาย
เออเออ
บังคับเราแล้วก็หักเขาด้วยนะ
เออหลังๆคือขายเป็นงานคู่รับค่าตัวด้วยหักเราด้วย
โอ้ ใช่นางได้สองต่ออ่ะแล้วนางก็ฮอตด้วยตอนนี้
เออแล้วจะมีแผนนะพี่อ้ำถ้าเดี๋ยวถ้าเจอแมตช์ไหนก็คือแบบต้องถ่ายคืนละ
ลืมนี่ลืมมาหลายครั้งก็เจ็บใจทุกครั้งว่าทำไมเราไม่ไถ่เขาอะไรเงี้ย
เออ
ไถ่เขาก็ให้นะ
เออหลังๆเขาไม่เห็นบอกพี่เอไม่ค่อยอยากจะพกเงินสดแล้วเพราะเดี๋ยวพี่อ้ำถ่ายอย่างเงี้ย
เขารู้ว่าจะควักในกระเป๋าแต่ตอนหลังเขาไม่ได้ไว้กระเป๋าเขาฝากเด็ก
อ่าเราก็
อ๋อ
ๆเราก็ไป
รู้ทัน
เด็ก
เออแก้เกมไป
ๆค่ะ
เออ
สองอ่ะผ่านถึง2 ปีแล้วไม่มีละครเลย
ละคร
เอาหน่ะเดี๋ยวต้องไม่เห็นแน่นอน
เอา
เอออันนี้ใจอ่อนแล้วใช่ไหมคะพี่อ้ำปีนี้
ถามว่าตอนแรกที่อยากเล่นเลยเพราะมันมีไฟเพราะอยากเล่นแต่พออยู่บ้านมานานๆมันก็ เราไปเราก็กลัวคือเราไม่ได้กลัวตัวเองคนเดียวกลัวพ่อแม่ที่เราอายุมากแล้วใช่ไหมคะถ้าเราเป็นอะไรเขาเป็นอะไรขึ้นมาเราก็รู้สึกผิดป่ะ เราก็ผิดอะไรเงี้ยทุกวันนี้อยากออกไปกินข้าวข้างนอกก็ยังไม่กล้าไปเลยเพราะว่า
อืม
โอ้ไปแล้วมันจะดีไหมถ้าออก outdoor เนี่ยได้ถ้าในห้องแอร์นี่ก็ยังคิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกถ้าร้านไม่มีคนอ่ะ
อืม อืม
หรือเป็นห้อง private ไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็น้อยมากเพราะที่อ้ำจะออกจากบ้านไปนั่งแบบ
อืม
อย่างกินหมูกระทะล่าสุดก็เป็นห้องส่วนตัว
อ่า
ก็โอเค
แล้วยิ่งตอนนี้ดาบันเทิงก็
ติดเยอะในกองละคร
งานติดเยอะลองกอง
อ้ำก็ขอทุกคนอ้ำว่าติดเนาะอ้ำขอให้อ้ำแบบสุดท้ายท้ายสุดที่มันเบาลงแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอเลือกพีเรียดใช่ไหมคะพี่อ้ำ
ขออ้ำเป็นคนสุดท้ายค่ะ
เออ แต่ว่าก็คือมีบทที่แบบว่าเริ่มสนใจแล้วในปีนี้ใช่ไหมคะ
เอาเราคุยกันแล้วเรียบร้อยแต่แบบว่าก็อยากจะให้ ทางค่ายเป็นคนพูดเองดีกว่าเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่ของพี่เอใช่ไหมคะ ป่ะคะ
ไม่ใช่หรือไม่บอกคะแม่
ไม่บอกไม่บอกไม่ใช่หรือไม่บอก
ไม่ใช่ เปล่ากำลังคิดเรื่องอื่นโทษที
เออ
ไม่ใช่
ค่ะ
ค่ะ
ก็แฟนๆก็จะได้หายคิดถึงแน่นอนกับงานละคร
ค่ะ ค่ะ
เออ
ปีนี้ได้ถ่ายเนาะ
คาดว่านะคะจริงๆอ้ำก็อยากรอให้มัน เบากว่านี้อีกที่มันคนติดเยอะๆเนาะเพราะเรานักแสดงเราไม่ปลอดภัยทีมงานเขาใส่แมสนี่ เราไม่ได้ใส่แมสทำงานอ่ะมันไม่ได้ใส่ตลอดเลยอ่ะ
อืม
เราเสี่ยง
อืม
ของเรานิดนึงเนาะ
ใช่ ไม่รู้ว่าถ้าเลี่ยงได้ก็จะเลี่ยงแต่ถ้าเขาต้องเร่งเปิดกล้องก็ไม่เป็นไร
อืม
ก็แล้วแต่ดวง
อืมอืม งั้นฝากบอกอะไรแฟนๆพี่อ้ำค่ะแบบไม่ได้เจอกันนานอย่างอีเวนต์อะไรเงี้ยอาจจะแบบได้เจอกันยากที่แบบว่าเป็นแบบว่า public อะไรเงี้ยเพราะพี่อ้ำยังกังวลเรื่อง โควิดอยู่ด้วยอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นแล้วใช่ไหมคะแต่อ้ำก็คิดว่าโอ้ถ้าเราเป็นตัวต้นเหตุทำให้ที่บ้านติดนะเราก็เสียใจก็เลยยัง พยายามน้อยๆลงดีกว่าแต่ก็ เอาตรงๆเนาะถ้าได้เงินเยอะก็ไป ถ้าเงินน้อยก็อยู่บ้านดีกว่าไม่คุ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอโทษทีที่พูดตรง
เออ ถ้าเงินถึงพร้อมความเสี่ยงแม่ก็ออก
โอ้มันก็คุ้มที่กักตัว6 วันนี่รู้ไหมว่าห้ามออกไปทีนึงอ่ะ6 วันนั้นอยู่ในห้องหนูเดินเงียบๆใส่แมส
อ๋อแต่ว่า
ไม่ลงมาแต่จะไม่กินข้าวร่วมก็จะถือไปกินตรงกระบองเพชรข้างนอกบ้านบ้างบนห้องนอนบ้างคือจะทำตัวอย่างเงี้ยคือที่ผ่านมาเป็นอย่างนี้ตลอดถ้าเราได้ออกจากบ้านนะเราก็จะเก็บตัว4
เออ
วัน 5 วันดูว่าเราเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อ
แต่ไม่ใช่ว่าเก็บตัวอยู่บนห้องนอนอย่างเดียวไม่ใช่เดินลงมาแต่ก็ใส่แมสอะไรเงี้ยแต่กินข้าวไม่ร่วม
แสดงว่าเข้าบ้านคือพี่อ้ำก็จะมี quarantine ตัวเองอยู่ในบ้านอยู่แล้วทุกงาน
ใช่ก็ดูแลตัวเองอยู่แล้วค่ะ
อ่ะและงานนี้เขาบอกว่าก็10 หลัก เดี๋ยว7 8
เอาไม่
แต่
เอาไปว่าไม่ต้องถามเรื่องเงินค่ะ
คำนวณยากเลย
อ๋อ
เออ
ถ้าไม่มากไม่ออก
<laughs> แค่นี้พอโน้ตสั้นๆเอออ่ะโอเค
เอาแค่นี้สั้นๆนะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณพี่อ้ำค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ